ทรัพยากรธรรมชาติและสร้างความ ระหว่างการอนุรักษ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกรมป่าไม้ได้มีนโยบาย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไร่สองงาน และได้จัดทำแผนผลแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยได้ประมวลเรื่องเสนอนายอำเภอออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนให้เป็นไปตามระเบียบป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุน ที่สอง สอง สอง สี่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนหรืองดเว้นการกระทำใดๆในเขตป่าสงวนปรากฏว่าผู้กระทำผิดยังฝ่าฝืนคำสั่งไม่เหมือนต้นยางพาราที่ได้ทำการปลูกไว้ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าที่ สอง สอง ห้า สอง สอง หก ครับ
โอ้แสงสวยแสงสีม่วง ถ่ายภาพมาเผื่อด้วยนะ อยากรู้ไหม
ระวังล้มใจนะ โอ้ท่านรองแข็งแรงนะเนี่ย
ท่านรองยังแข็งนะครับ
อย่าพักมาไฟนี้นะ
อนุรักษ์ ยกเว้นสวนป่าเนื่องจากสวนป่าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้เงินงบประมาณ
ฮะ
ตั้งแต่ปีไหนอะ ตั้งแต่
สวนป่าบางขนุนนะครับมันเป็นสวนป่าที่ปลูก ปลูกป่าโดยกรมป่าไม้ซึ่งปลูกมาเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้วแล้วก็มีการบุกรุกมาอย่างยาวนานซึ่งการแก้ปัญหาทางกรมป่าไม้ทางจังหวัดภูเก็ตนะครับก็พยายามแก้ไขปัญหาที่มีการบุกรุกในสวนป่าบางขนุนมาตลอดแต่เนื่องจากว่ากำลังคนของเรามีน้อยก็เลยมีการบุกรุกเนื่องจากว่าสวนป่าบางขนุนเนี่ยเป็นสวนป่า ผืนที่สวยงามที่อยู่กลางเมืองนะครับเพราะว่าอยู่กลางเมืองถลางเลยนะครับแล้วเป็นพื้นที่ราบ พื้นที่สวนป่าที่เหมาะที่จะควรอนุรักษ์ไว้แต่ก็มีราษฎรหลายที่นะครับมาบุกรุก ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะคนภูเก็ตที่เดียวนะครับที่ทราบว่าในนี้ก็จะมี จากจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นครศรีธรรมราชพังงาแล้วก็มาบุกรุกอยู่กันในนี้ครับคือแนวทางตอนนี้เราก็พยายามที่จะดำเนินการ จับกลุ่มในพื้นที่ที่เข้ามาบุกรุกโดยไม่มี เอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะในบริเวณสวนป่าบางขนุนเนี่ยจะไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะนั้นเราก็พยายาม ดำเนินคดีจับกลุ่มแล้วก็ให้เขารื้อถอนผลอาสินออกไปแต่ปรากฏว่าในวันนี้เนื่องจากว่าได้ ได้ประกาศถึงสองครั้งแล้วโดยทางอำเภอนะครับโดยท่านนายอำเภอถลางเป็นผู้ประกาศให้ราษฎรที่เข้ามาบุกรุกเนี่ยรื้อถอนผลอาสินออกไปแต่ปรากฏว่าก็ไม่ปฏิบัติตามซึ่งสำนักสิบสองสาขากระบี่ซึ่งเป็นตัวแทนของกรมป่าไม้ก็ได้ดำเนินการ สนธิกำลังเข้ามาในวันนี้เพื่อจะตัดฟันผลอาสินที่ไม่ยอมรื้อถอนออกไปเพราะว่าถ้าเราปล่อยปละได้เลยคนอื่นก็เห็นว่าเอานี้ยัง ยังอยู่อันนี้ไม่อยู่เพราะนั้นเราดำเนินการเหมือนกันหมดเราครั้งนี้เป็นการตัดฟันครั้งที่สามนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสองไร่ ครับ
กาปลามาตัดยางกลางบนโด เดี๋ยวถึงกันแล้วก็บอกใกล้ตี บอกก็บอกใกล้ตีกับมาว่าเออ มันถูกสีนะ ซึ่งปลาก็เลยไปใกล้ตีจากบ้านมา พอใกล้ตีจากบ้านมา กาก็ ก็ใกล้สั่งกาแปดมื้อเนาะ ไม่มีการต่อรองกันเลย ซึ่งปลาก็คือก็ว่า ก็ลอกแต่ก็ว่าก็ไม่ลอกคือปลาก็ไปปรึกษาป่าไม้คนเตะคว้างมุดตรงเรื่องนั้น ซึ่งกาก็ว่า ก็ว่าตีตรงเนี้ยมันไม่ติดส่วนปลา มันเป็นตีทำประตานบางเร็วได้ปลาเออกับปลากาเอาเลย ซึ่งเพราะว่าคนที่คว้างมุดตรงเรื่องก็ก็ยังอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นป่าไม้แต่ก่อนนั้น ซึ่งกา ถ้าในเมื่อก็เอาขึ้นกับปลากะ หน้าที่ทำปลื้มไหมเพราะว่าหน้าที่ของก็ซึ่งจะก็ให้ปลาอยู่ก็เว้นที่อยู่อะไรก็ปลาภูมิใจแล้วนะ ไอ้ปลาได้อยู่ที่นี่ไปตลอด ปลามากินแร่มากไหม กับปลาดีใจมากๆนะทุกคนนะ
อย่างอย่างหน่อยหน่อยตอนนี้ก็บอกเขาช่วยเราคือบ้างอะ
ก็ ป้าไม่เดือดไม่เดือดร้อนอะไรนะแล้วแต่ก็เย็นใจหรือไม่เย็นใจเพราะว่าความลำบากของป้าป้าไม่ใจกลัวแล้วนี่เพราะมันลำบากมาตลอด ถ้าเขาคิดที่ช่วยได้ก็ ถ้าเขาช่วยกับป้าไม่ว่าแต่เขาไม่ช่วยกับป้าอยู่ได้
ซึ่งทำคือเราถ้าต้องบอกเขาไม่ให้อยู่ตรงนี้ก็จะไปอยู่ไหนอะฮะ
ไม่รู้แล้วต้องไปอยู่ไหนเพราะว่าป้าใกล้ตีมาไม่แล้วจากบ้าน ซึ่งลูกเบ้าก็ติมาอยู่กับป้า ก็มาป้าไปทำก่อร่างอยู่กอตะมุย ไอ้ป้าก็โยแต่มากินอยู่ปัญญานะลูกก็เรียกก็ป้าอยู่
นี่พวกยางกี่รายอะ ยังยาง
เนี่ยยัง
ของปลาจากของปลาทั้งหมดกี่รายอะตรงนี้
ต่างมดเด็กตอนก็บอกใกล้อันก็ว่าก้าวหลายแต่ป้าไม่เคยวัดไม่เคยสนใจเอาเต่าตีก็บอกใกล้ให้เอาเต่าตีก็ปักให้